บ้านใครที่มีมือถือหรือ gadget เยอะๆแบบอุ้มนะคะ แล้วยังต้องพกที่ชาร์จหลายๆอันบ้าง สถานการณ์รางปลั๊กไฟของคุณเป็นยังไงบ้าง เต็มเอียดเลยใช่ไหมหรือบางทีเนี่ยไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ต้องพกไอ้ตัวรางปลั๊กไฟไปด้วยเผื่อจะใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะ อุ้มพาทุกคนมา life hack คุณรู้จักนะคะเซตนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่อุปกรณ์การชาร์จธรรมดา แต่ว่านี่คือ Anker PRIME Series วันนี้นะคะมาทั้งในหมวดการชาร์จ อุ้มเรียกมันว่าเป็นรูปแบบของการ super charge ละกัน ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Desktop Charger นะคะ เดี๋ยวพามาเล่าให้ฟังตัวนี้คือโคตรเจ๋งเลย อุ้มเนี่ยชอบมากนะ อุ้มเนี่ยซื้อไว้นะคะ ชั้น หนึ่ง ตัวชั้น สอง ตัวชั้น สาม ตัวแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีตัวนี้อันนี้เนี่ยเป็น charger แบบ three in one นะคะ อันนี้ก็ดีขนาดเล็กนะคะ พกพาไปไหนมาไหนได้ และอย่างหนึ่งวันนี้มาพร้อมกับ power bank ด้วย power bank นะคะมี สอง ตัวด้วยกัน ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ output อยู่ที่รวมกัน สองร้อยห้าสิบ วัตต์ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์ค่ะ ตัวนี้ก็จะไซส์เล็กนิดนึง เดี๋ยวนี้พามาคุยกัน โดยเฉพาะตัวนี้นะคะที่เป็น DesktopCharger มันเป็นยังไงบ้างป่ะไปดูกันเราจะมาเริ่มกันนะคะที่ตัวจี๊ดตัวนี้เลย นี่คือ DesktopCharger AnkerPRIME สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เอ สองสามสี่ห้า ค่ะ จ่ายไฟรวมได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ และก่อนจะไปคุยกัน ก่อนจะไปคุยสเปค ก่อนไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง อุ้มจะเริ่มจากการทดสอบความเจ๋งให้ดูก่อนเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะ ตัว power bank เนี่ยแบตมันจะหมดใช่ป่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีตัวนี้นะคะ ตัว DesktopCharger อุ้มจะทำการเสียบเข้าไปเลย เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะ ปึ้ง เสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ สังเกตดูว่าที่ตัวนี้นะมันจะทำงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวความเร็วนะคะ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆอ่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆ สามสิบ หกสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เป็นไง ร้อย ร้อยสี่สิบ มันสุดนะคะ ตัวนี้นะ จะสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะคะสำหรับช่องแรก รวมกันเนี่ยจะได้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ว่าที่ช่องแรกช่องนี้นะคะ จะจัด priority ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ และคุณดูไฟที่เข้านะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัตต์ เห็นไหมอ่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัตต์นะคะ ที่ตัวนี้กดเข้าไปดู เช่นเดียวกันนะ ใกล้เคียงกัน หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด วัตต์นะคะสำหรับช่องที่หนึ่งเนาะ ทีนี้ค่ะ อย่ารอช้า เรากลับมานะคะ ขอตัวนี้ก็อุ้ยเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ น้องน่าสงสารมาก อุ้มจะเสียบชาร์จไปด้วยนะคะ อุ้มจะเสียบที่ช่องหนึ่งเช่นเดียวกันนะ เสียบปึ้งเลย ปึ้ง อันนี้จะอยู่ช่องหนึ่งของตัว power bank แต่ว่าที่ตัวนะคะ desktop charger คือช่องที่สองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันวิ่งอยู่เท่าไหร่ ไปแล้ว ไปแล้ว รวม สองร้อย แล้วนะคะ รวม สองร้อยสิบสอง นะคะ ที่ช่องที่สองนะคะ ตอนนี้จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยหนึ่ง วัตต์นะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง วัตต์ค่ะ ช่องแรกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะคะ เพราะฉะนั้น สอง ช่องรวมกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ โอ้โห สุดยอด และแป๊บเดียวจ้า นี่ขึ้นมา สามสิบเจ็ดจุด โอ้ยนี่จะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่นะคะ ขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจากเมื่อสักครู่นี้ วิ่งไวโอ้สะใจมากๆเลย แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนเนี่ยรองรับด้วย แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ มือถือที่เราใช้งานกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะชาร์จเร็วนะคะ สี่สิบห้า วัตต์กันขึ้นไปอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยอุ้มทดสอบมากับหลายรุ่นนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดเลย อุ้มเนี่ยทดสอบประมาณนี้ แต่เดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่าตัว Desktop Charger เนี่ยทำอะไรได้อีกบ้าง งั้นเรามาดูพระเอกของเราใกล้ๆนะคะ กับตัวนี้ค่ะ GaN Desktop Charger ชาร์จได้รวมถึง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ และทำไมมันถึงเป็น Desktop Charger รู้ไหมทุกคน อย่างแรกเลย มันสวยมาก การที่มันมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของมันตั้งแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะทำงานแบบนี้ หรือว่าจะเป็นนะคะข้างหัวนอนเรา คุณก็จะประหยัดพื้นที่มากขึ้นเยอะมากๆเลย ทีนี้ค่ะอุ้มให้ดูก่อนว่ามันประกอบไปด้วยพอร์ตอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้ด้านหน้าค่ะ จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกัน พอร์ตตรงนี้ไม่ได้ชาร์จได้แค่มือถือ แต่คุณสามารถชาร์จแล็ปท็อปได้ด้วย เออ อุ้มเนี่ยชาร์จทั้งแท็บเล็ตแล้วก็แล็ปท็อปนะคะ ในตัวนี้นะ เรียบร้อยเลย ง่ายมากๆค่ะ อ่า ข้างๆ นี่ข้างๆตรงนี้ อุ้มหมุนมาให้ดูนะคะ เออ จริงๆการควบคุมมันง่ายมากค่ะ ก็คือคุณเสียบชาร์จเนาะ คุณเสียบตรงไหนก็ได้นะคะ Type A Type C แล้วมันจะมีไอ้ปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเดียวที่เราจะใช้ในการควบคุมค่ะ เดี๋ยวอุ้มอธิบายว่ามันเป็นยังไงเนาะ เอาอย่างแรกก่อน เอ่อ เวลาการชาร์จเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มบอกไปแล้วเนาะ มันรวมเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ว่าจะมีพอร์ตหนึ่งที่พิเศษกว่าใครนะคะ คือพอร์ตนี้ พอร์ต ซี วัน ตัวนี้ค่ะ จะสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะคะ เห็นไหม มันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ max ค่ะ พอร์ตเดียวนะคะ ที่สามารถชาร์จได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ พอร์ตอื่นๆ จะสามารถชาร์จได้ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ อันนี้คือสุดแล้วเนาะ มันมีความเจ๋งตรงที่เราสามารถจัดนะคะ priority ได้ เช่นตรงนี้นะคะ อุ้มอยากให้พอร์ต ซี สาม เนี่ยเป็น priority อุ้มก็หมุนตรงนี้มานะคะ แล้วก็เลือกไอ้ตรงนี้จาก off เนี่ยมาเป็น on ปึ้ง พอร์ต ซี สาม นะคะ ก็เลยจะกลายเป็นพอร์ต priority นะตอนนี้นะคะ แต่แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็เนี่ยเซตไว้นะ ก็จะเป็นพอร์ต ซี วัน พวกนี้สามารถเซต priority ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ในรูปแบบนี้เลย หรือว่าเราจะเข้านะคะมาที่โหมด setting ปรับนะคะ ความสว่างของหน้าจอ screen time out ค่ะ โหมดต่างๆได้นะ ต่อ Wi-Fi กับมือถือได้ด้วยนะ มีแอปพลิเคชันที่สามารถส่องได้ Screen Saver ค่ะ เมื่อกี้ให้ดูกันไปแล้ว มันจะมีเนี่ยหน้าปัดนาฬิกาหลากหลายรูปแบบนะคะ อุ้มเองเนี่ยใช้เป็นแบบ online theme ซึ่งจริงเนี่ยต่อกับตัวมือถือไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่อุ้มตั้งไว้นะ ก็อุ้มบอกว่าเอ้ยสามสิบวิเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากหน้านี้ให้กลายมาเป็นนะคะหน้า screen saver นั่นเองอ๋อแล้วบอกก่อนนิดนึงค่ะว่าไอ้พอร์ต ซี วัน เนี่ยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะ คุณชาร์จ MacBook Pro ค่ะ ตัว สิบหก นิ้วอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้เองสามารถจะชาร์จนะคะ คุณชาร์จโน้ตบุ๊กพร้อมๆกันเลยก็ได้นะ อุ้มชาร์จมือถือตัวหนึ่งโน้ตบุ๊กสองตัวนะคะ แล้วก็ชาร์จแท็บเล็ตเองก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ค่ะอยากจะมาสาธิตนะ เอ่อ การชาร์จให้ดูกัน เอ่อ เป็นตัวอย่างนะคะ นอกจากเมื่อกี้เนี่ยอุ้มชาร์จ power bank เนี่ยแบบความเร็วสูงไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอุ้มขอเสียบเนี่ยเข้าที่ ซี วัน หนึ่ง อุ้มจะชาร์จ ซี วัน กับอะไรดี iPhone นี่นะคะ เสียบชาร์จ ซี วัน เนี่ยกับ iPhone สิบหก Pro Max แล้วกัน วางไว้ตรงนี้ ดูกันว่า iPhone สิบหก Pro Max ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะชาร์จได้เร็วเท่าไหร่ อุ้มว่ามันดีมากเลย เดี๋ยวต่อไปอุ้มจะใช้เครื่องนี้แหละในการมาบอกทุกคนว่าตัวชาร์จนะคะ ที่ชาร์จของมันเนี่ย หรือว่า เอ่อ มือถือแต่ละเครื่องเนี่ย มันชาร์จได้จริงๆเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ระหว่างที่พอร์ต ซี วัน นะคะ ชาร์จอยู่ อุ้มขอไปที่พอร์ต ซี สาม ก่อนแล้วกัน นี่ พอร์ตนี้ ปึ้ม จิ้มเข้าไป แว็บ โอเค พอร์ต ซี สาม มันจะชาร์จเป็นตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ แว็บ ไว้แบบนี้ เรียบร้อย ทั้งสองพอร์ต โอเค มาแล้ว ฝั่ง เอส ยี่สิบห้า Ultra ค่ะ ชาร์จขึ้นมาตอนนี้ สี่สิบ วัตต์เนาะ มัน max ตามสเปคคือ เอ่อ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็ฝั่ง iPhone เนี่ยอยู่ที่เนี่ยประมาณ สิบห้า วัตต์ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะทำการชาร์จไปเรื่อยๆค่ะ เราอยากจะดูที่ช่องไหนนะ แล้วก็กดจิ้มเข้าแบบนี้ค่ะ ให้มันขยายขึ้นมา มันก็จะมีโวลต์นะคะ กับแอมป์ขึ้นมาแสดงผลให้เราดูแบบนี้เลย ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยง่ายมากๆนะคะ หน้าจอตัวนี้ใหญ่ขนาดไหน จอ แอล ซี ดี ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสองหก นิ้วค่ะ คุณสามารถดูได้เลยอย่างที่เห็นอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ดูในแอปพลิเคชันได้อย่างที่ผมบอกไปนะคะ เผื่อจะชาร์จแล้วเรานอนหรือลงไปข้างล่างค่ะ ก็ดูได้จากตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดง่ายมากๆ และตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่อยากให้มีเนี่ยติดบ้านเอาไว้จริงๆ และในโหมด charger นะคะ ยังมีอีกค่ะ ตัวนี้เป็น charger ทรี in วัน ค่ะ Anker Prime รุ่น เอ สองหกแปดแปด สามารถชาร์จนะคะ ได้รวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียว charger ทรี in วัน คืออะไรอ่ะให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกันค่ะ ก็คือจะมี Type C เนี่ยทั้งหมด สอง พอร์ต แล้วก็จะมี Type A เนี่ยหนึ่งพอร์ตค่ะ สามารถชาร์จรวมกันได้ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ขนาดของมันเนี่ยกำลังดีมาก แล้วหัวตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบงอได้พับเก็บได้แบบนี้ ปึ้ง แล้วก็หนาแน่นดีนะคะ เอาไปเสียบชาร์จเนี่ยถือว่าถนัดเลย เห็นไหมขนาดของมันเล็กลงนะคะ ก็ช่วยทำให้พื้นที่เนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยก็ประหยัดพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวนี้เองค่ะสามารถชาร์จ MacBook Pro นะคะ ขนาด สิบสี่ นิ้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ชอบมากอะเนาะ พอมันพับเก็บได้แบบนี้นะคะ ก็เท่มากยิ่งขึ้น เทียบกับมืออุ้ม อยู่ที่ไซส์ประมาณนี้นะคะ เทียบกับอะไรดี เทียบกับ iPhone แล้วกัน อ่ะ เทียบไซส์กับ iPhone ให้ดูนะคะ อยู่ที่ไซส์ประมาณนี้เลย นี่ สวยงาม สวยงาม แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้นะคะ ก็มากับเทคโนโลยี GaN เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชาร์จเร็วกระทัดรัดนะคะ แล้วตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Shield สองจุดศูนย์ ค่ะ ช่วยควบคุมอุณหภูมินะอัจฉริยะค่ะ ทำให้ไม่ให้นะคะ ความร้อนมันเกินเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ดีไซน์สวยงามนะคะ ป้องกัน สาม ชั้นเนาะ เสียบกับปลั๊กนะคะ ก็แน่นหนาเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่าตำแหน่งไหนนะคะ จะหลุดออกไปไม่หลวมเนาะ เสียบกับผนังก็อยู่นะคะ เผื่อใครเนี่ยเอาไปใช้งานนอกบ้านค่ะ ตัวนี้ work เลยล่ะ งั้นไปกันต่อที่หมวดของ power bank นะคะ มี สอง ตัวด้วยกัน เริ่มจากตัวแรกคือตัวนี้ ตัวนี้มากับความจุ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ชาร์จได้เร็วรวมเนี่ย สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นึกภาพออกหรือยังจะเอาไปใช้ยังไง นี่คือ AnkerPRIME เอ หนึ่งสามสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับสายเนี่ยที่ชอบยกนะคะ คอมเนี่ยไปทำงานแล้วแบตหมดกลางทาง ตัวนี้ช่วยชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ และมาพร้อมกับพอร์ตเนี่ยเยอะแยะมากมาย อุ้มให้ดู ตัวพอร์ตนะคะจะประกอบไปด้วยพอร์ต ยู เอส บี Type C เนี่ยทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกัน ยู เอส บี Type A เนี่ยหนึ่งพอร์ตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชาร์จทั้งหมด สาม พอร์ตรวมกันเนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเอง และมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ พี ดี สามจุดหนึ่ง อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ หลายคนเฮ้ยจริงป่ะพี่อุ้ม ให้เทียบไซส์ก่อนเนาะ อุ้มเทียบไซส์กับตัว Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ความสูงใกล้เคียงกันเลยนะ ความสูงใกล้เคียงกันเลย ขนาดมันประมาณนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้เลยอ่าทำไมตัวนี้ถึงสามารถขึ้นเครื่องบินได้ เพราะว่ามันมาพร้อมกับนะคะ ขนาดคือ เก้าสิบเก้าจุดห้าสี่ วัตต์อาว ซึ่งตามมาตรฐานตามข้อกำหนดของ ที เอส เอ นะคะ power bank ที่สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้คือน้อยกว่า หนึ่งร้อย วัตต์อาวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เอาขึ้นได้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เองค่ะจะชาร์จได้เร็วนะคะหนึ่งช่องเนี่ยตัว ยู เอส บี Type C เนี่ยจะชาร์จได้สุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะคะอ่ะขอลองชาร์จให้ดูนิดนึงแล้วกัน ชาร์จกับตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra นี่แหละ ฮึบ โอเค ชอบตรงนี้ทุกคน พอเสียบชาร์จปุ๊บนะคะ มันจะแสดงผลบนหน้าจอนี้เลย ว่าชาร์จนะคะ ต้องชาร์จกี่นาทีกี่ชั่วโมงเต็มเนาะ แล้วก็มันจะขึ้นด้วยนะคะว่าแต่ละพอร์ตค่ะ ชาร์จอยู่ที่ความเร็วอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้ นี่ แบบนี้ แล้วก็เราสามารถจะเชื่อมต่อนะคะ เข้ากับตัวมือถือของเราได้เหมือนกับตัวนู้นเลย และตัวสุดท้ายนะคะ นี่คือ AnkerPRIME หนึ่งสามสามหก ค่ะ สองร้อย วัตต์นะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยไซส์จะเล็กกว่าตัวนู้นเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เทียบไซส์ให้ดูต่างกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์อ่า สองหมื่น มิลลิแอมป์แต่จริงๆเนี่ยเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่ดูดีเลยนะ คุณตั้งนะคะไว้บนโต๊ะแบบนี้นะ สมมุติไปคาเฟ่ก็ตั้งไว้แบบนี้ก็สวยงามนะคะ แล้วตัวนี้เองค่ะมากับพอร์ตเนี่ยทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกัน ประกอบไปด้วย ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ต Output นะคะกำลังไฟรวมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองชาร์จเนี่ยให้ดูนิดนึง อุ้มจะชาร์จกับตัว power bank นะคะ ตัวเมื่อสักครู่นี้ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อ่า มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ชาร์จเข้าหากัน มาแล้ว หนึ่งร้อย วัตต์ อ่า ตัวนี้สามารถจะจ่ายไฟนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ต่อ หนึ่ง พอร์ตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย output นะคะ รวมกันจะอยู่ที่ สองร้อย วัตต์อย่างที่บอกไป ชาร์จนะคะ แล็ปท็อปเนี่ย สองเครื่องไปพร้อมๆกันเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เอ ออ่ะทีนี้นะคะอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะไซส์ของมันเนี่ยเป็นประมาณไหน เทียบกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ดูจะเตี้ยกว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra อยู่ประมาณนี้นะคะ หน้าจอแสดงผลได้เหมือนกันเลยนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้เหมือนกันเลย สรุปราคานิดนึงนะคะสำหรับซีรีส์ที่เป็น Anker Prime แบบนี้ค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน Desktop Charger ค่ะ ตัวนี้นะคะ Anker Prime สองร้อยห้าสิบ วัตต์ GaN Desktop Charger รุ่น เอ สองสามสี่ห้า ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาที่ตัวนี้นะคะเป็นตัว Charger ทรี in วัน ค่ะ หนึ่งร้อย วัตต์ เอ สองหกแปดแปด ราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ขยับมาที่ตัวนี้นะคะ นี่คือตัว Anker Prime สองหมื่น มิลลิแอมป์นะคะ เป็น power bank ที่สามารถจ่ายไฟได้รวม สองร้อย วัตต์ รุ่น เอ หนึ่งสามสามหก นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวใหญ่สุดนะคะ ตัวนี้ค่ะ Anker Prime อ๋อรุ่นตัวนี้ความจุ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น เอ หนึ่งสามสี่ศูนย์ นะคะ จ่ายไฟได้รวม สองร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ซีรีส์นี้ถึงราคาจะสูงหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันจะสามารถทำให้ชีวิตของเราไม่ว่าการอยู่ในบ้านนะคะ การออกไปชาร์จนอกบ้าน หรือว่าการใช้งาน device ต่างๆของคุณนอกบ้าน จะทำให้มันนะคะ เรียบง่าย smooth มากยิ่งขึ้น และบางอย่างนะคะ ที่เราอาจจะแบบยังคิดไม่ออกว่า เอ๊ะทำไมเราจะต้องเอานะคะอะแดปเตอร์หลาย ๆ อันมาเสียบไว้ด้วยกัน หรือว่าบางทีเนี่ยก็ต้องมาแบ่งนะคะ ตัวอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งก็ไม่สามารถจะชาร์จหรือว่าจ่ายไฟได้อย่างเต็มที่ หรือบางทีนะคะอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการชาร์จจริง ๆ ของเราทำให้มือถือเราร้อนทำให้อุปกรณ์ของเราร้อนแบตเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้น หรือบางทีก็ยังกลัวอีกว่าชาร์จชาร์จไปแล้วเฮ้ยมันไม่มีตัวตัดความร้อนจะทำยังไงคำตอบก็คือตัวนี้นะคะ safety ด้วยปลอดภัยด้วยชาร์จเร็วด้วย แล้วอุปกรณ์ที่เขานะคะดีไซน์มาของ Anker อุ้มเนี่ยใช้ Anker อยู่แล้วทั้ง power bank ตัวเล็กเองนะคะ จนมาถึงซีรีส์ Prime ตัวนี้ถูกใจมากจริงอ่ะฝากไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ